ระบบสำรองไฟ ของกล้องวงจรปิดนะครับ เพื่อป้องกันระบบกล้องวงจรปิดของเราเสียหายนะครับ สวัสดีครับ Dream The Freedom ครับสำหรับคลิปนี้ยังอยู่กับเรื่องของกล้องวงจรปิดนะครับ ซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วผมเอากล้องวงจรปิดราคาประหยัดมาให้ดูนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำระบบสำรองไฟให้กับกล้องวงจรปิดแบบราคาประหยัดเช่นกันนะครับ ซึ่งก็ใช้อุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ๆตัวเราที่มีอยู่แล้วนะครับ อย่างเครื่องสำรองไฟหรือว่า ups นะครับ เนื่องจากกล้องวงจรปิดเป็นอุปกรณ์ที่จะต้องทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่ไฟฟ้าดับหรือไฟตกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของกล้องวงจรปิด ก็จะเกิดความเสียหายหรือไม่ก็ทำงานผิดพลาดนะครับ เรามีวิธีป้องกันโดยการใช้เครื่องสำรองไฟเวลาที่ไฟตกหรือไฟดับ ไฟฟ้าก็จะถูกชดเชยกลับไปที่ ระบบแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ตอนนี้ ไฟที่ติดอยู่ได้จากแบตเตอรี่ที่อยู่ทางด้านใน ups เครื่องนี้นะครับ ซึ่งข้อดีของการใช้เครื่องสำรองจะทำหน้าที่ตัดต่อวงจรให้เราแบบอัตโนมัติ รวมไปถึงการชาร์จแบตเตอรี่ให้กับเราด้วยนะครับ เวลาที่ไฟฟ้าของการไฟฟ้าดับหรือว่าตกเนี่ย เครื่องสำรองไฟก็จะไปชดเชยไฟให้กับอุปกรณ์กล้องวงจรปิดของเราได้ทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็ไปลองทำกันดูเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น ups ที่ผมซื้อมาจากร้านของเก่านะครับ ราคาตัวละ สองร้อย กว่าบาทนะครับ ด้านในไม่มีแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่ก็จะเป็นด้านในของ ups นะครับ ก็จะดูเก่านิดนึงนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ใช้งานมานานแล้วนะครับ ซื้อมาจากร้านของเก่านะครับ แต่ว่าระบบเนี่ยผมทดลองแล้วใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่แบตเข้าไปนะครับ แบตเตอรี่ผมใช้ลูกนี้นะครับ เป็นลิเธียมนะครับ ไม่มีน้ำกรดอยู่ข้างในนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ก็จะหมดปัญหาเรื่องสารเคมีในแบตเตอรี่เวลาที่เราต้องใช้เครื่องในห้องปรับอากาศหรือว่าห้องที่ปิดทึบนะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้จะมีระบบการตัดไฟแบบอัตโนมัตินะครับ ป้องกันการระเบิด แล้วก็ป้องกันแบตเตอรี่มีความร้อนสูงนะครับ ก็จะปลอดภัยนะครับ เวลาที่เราใช้ในห้องที่ปิดทึบนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งแบตเตอรี่ลูกนี้ลงไปในเครื่องสำรองไฟอันนี้เลยนะครับ ด้านในเครื่องสำรองไฟก็จะมีสายไฟออกมาให้เราสองเส้นแบบนี้นะครับ สีแดงก็จะเป็นขั้วบวก แล้วก็สีดำก็จะเป็นขั้วลบ แล้วก็เอาสายไฟสองเส้นนี้ไปต่อ กับแบตเตอรี่เลยนะครับ ต่อตามขั้วเลยนะครับ สีแดงก็ต่อกับขั้วบวกนะครับ สีดำก็เอาไปต่อกับขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ ก็ต่อเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ตามขั้วแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองไปเปิดเครื่องดูนะครับ สวิตช์อยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดสวิตช์นะครับ ก็จะมีเสียงปี๊ดขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นเสียงสัญญาณเตือนว่า ตอนนี้เครื่อง ups ดึงไฟจากแบตเตอรี่เข้าไปใช้งานนะครับ ก็จะมีเสียงเตือนดังปี๊ดอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าแบตใกล้จะหมดเสียงก็จะถี่ขึ้นนะครับทีนี้เราก็เอาแบตเตอรี่เข้าไปเก็บด้านในเลยนะครับ เก็บเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝาเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ด้านหลังนะครับ ups รุ่นนี้ด้านหลังปลั๊กจะไม่เหมือนปลั๊กบ้านเราใช้นะครับ ซึ่งแตกต่างกันนะครับ อย่างรุ่นนี้สามารถเสียบปลั๊กที่บ้านเราใช้ได้เลยนะครับ แต่รุ่นนี้ไม่ได้นะครับ จะต้องแปลงก่อนนะครับ ก็จะมีหัวแปลงแบบนี้นะครับ ก็จะเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ เพื่อใช้กับปลั๊กไฟบ้านเรานะครับ ก็จะเสียบปลั๊กไฟบ้านเราได้ปกตินะครับ แบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่แปลงจะเสียบไม่ได้นะครับ จะเสียบลงไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าปลั๊กเป็นคนละแบบกันนะครับ จะต้องใช้หัวแปลงก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้กับ ups เครื่องนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดดูนะครับ เวลาเราเปิดสวิตช์ไฟก็จะแสดงสถานะตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเสียบปลั๊กไฟดูนะครับ ก็เป็นปลั๊กต่ออันนี้นะครับตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ไม่ได้เสียบปลั๊กไฟนะครับ มีแต่ ups เครื่องเดียวนะครับ ตอนนี้ไฟที่ติดอยู่ได้จากแบตเตอรี่ที่อยู่ทางด้านในนะครับ ไฟจากแบตเตอรี่จะถูกเปลี่ยนให้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ จากไฟ สิบสอง โวลต์ของแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้กระแสไฟฟ้าขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ออกมาแล้วนะครับ จาก ups เครื่องนี้นะครับ ผมก็ต่อปลั๊กแยกเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่า ช่องเสียบปลั๊กเนี่ยมันไม่พอกับอะแดปเตอร์ของกล้องวงจรปิดนะครับ ก็เลยต้องเพิ่มปลั๊กแยกเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ปลั๊กนี้นะครับเป็นปลั๊กชาร์จนะครับ ที่จะไปเสียบกับไฟบ้านนะครับ ก็ต่อเข้าไป ทางด้านหลัง ของ ups นะครับ ต่อเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็เอาปลั๊กนี้ไปเสียบกับไฟบ้านของเรานะครับ เพื่อใช้ชาร์จแบตเตอรี่ ให้กับเครื่องสำรองไฟอันนี้นะครับ เวลาที่ไฟฟ้าดับ ระบบไฟก็จะเปลี่ยนสลับแบบอัตโนมัตินะครับ เครื่องสำรองไฟก็จะจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้กับกล้องวงจรปิดของเราแบบอัตโนมัติเลยนะ เวลาที่ไฟจากการไฟฟ้ามาแล้วนะครับ ระบบก็จะตัดเข้ามาใช้ไฟจากการไฟฟ้าให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อดีของการใช้ ups หรือว่าเครื่องสำรองไฟในการรักษาระบบของกล้องวงจรปิดของเรานะครับ นี่ก็จะเป็นกล่องบันทึกของกล้องวงจรปิดนะครับ ก็จะมีอะแดปเตอร์ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็จะต้องเสียบปลั๊กไฟ สาม ช่องนะครับ ผมก็จะเสียบปลั๊กไฟเข้าไปที่ ups เลยนะครับ ก็จะเสียบด้านบน สอง อันนะครับ สองอะแดปเตอร์ แล้วก็เสียบทางด้านหลัง อีกหนึ่งอะแดปเตอร์นะครับ จะมีช่องเหลือนะครับ ทั้งหมด ก็จะเป็นสามอะแดปเตอร์นะครับ ที่จะใช้กับกล้องวงจรปิด ทีนี้ก็ลองไปเปิดเครื่องดูนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เสียบปลั๊กเครื่องสำรองไฟนะครับ ตอนนี้กล้องวงจรปิดก็ทำงานแล้วนะครับ จะสังเกตที่ไฟ จากอะแดปเตอร์นะครับ ตอนนี้เราได้ไฟจาก ups นะครับ ผมยังไม่ได้เสียบปลั๊กไฟฟ้านะครับ ปลั๊กของ ups อยู่ที่นี่นะครับ จะมีเสียงเตือนปี๊ดปี๊ดอยู่นะครับ แล้วเราไปดูที่หน้าจอ ของกล้องวงจรปิดนะครับ ผมจะยังไม่เสียบปลั๊กนะครับ ตอนนี้ ให้เขาใช้ไฟ จากระบบสำรองไฟก่อนนะครับ จอจะอยู่ทางด้านบนตรงนี้นะครับ ตอนนี้จอก็แสดงผลภาพจากกล้องวงจรปิด ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีเสียงปี๊ดมาจากเครื่องสำรองไฟอยู่นะครับ สมมุติว่าตอนนี้ไฟดับเนี่ย เครื่องสำรองไฟ ก็จะสามารถทำให้กล้องวงจรปิดของเราทำงานเป็นปกตินะครับ ระบบของกล้องวงจรปิดเราก็จะไม่เสียหายนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองไปเสียบปลั๊กดูนะครับ อันนี้เป็นปลั๊กของเครื่องสำรองไฟนะครับ ก็จะเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ เวลาที่ผมเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับ เสียงปี๊ดของเครื่องสำรองไฟก็จะหายไปนะครับ แสดงว่าไฟจากการไฟฟ้าก็จะวิ่งเข้าไปชดเชยให้นะครับ เวลาที่ไฟดับหรือไฟตกเนี่ย เครื่องสำรองไฟก็จะทำงานชดเชยกระแสไฟฟ้าให้กับกล้องวงจรปิดเรา แทนระบบปกตินะครับ เดี๋ยวลองถอดปลั๊กดูนะครับ ตอนนี้ เครื่องก็ยังทำงานปกตินะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับระบบสำรองไฟ ของกล้องวงจรปิดนะครับ เพื่อป้องกันระบบกล้องวงจรปิดของเราเสียหายนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสร้างระบบสำรองไฟให้กับกล้องวงจรปิดของเรา เพื่อป้องกันความเสียหายให้กับระบบกล้องวงจรปิดนะครับ ทีนี้เวลาที่ไฟฟ้าดับหรือว่ากระแสไฟฟ้าตก เราก็จะได้ไม่ต้องไปเป็นกังวลว่าระบบกล้องวงจรปิด หรือว่าฮาร์ดดิสก์ของเราจะเกิดความเสียหายนะครับ ตอนนี้เราก็มีระบบสำรองไฟไว้ใช้งานแล้วนะครับ เพื่อป้องกันปัญหาต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับระบบกล้องวงจรปิดของเรานะครับ สำหรับวันนี้ผม Dream The freedom ก็ต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ